อสูรหน้าอาฆาตคนนี้กำลังบังคับให้ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าถอดเสื้อผ้าออกหญิงสาวกลัวจึงไม่กล้าต่อเป้าเอกันเธอตัวสั่นและปลดกระดุมเสื้อออกแต่เมื่อไอ้สารเลวนี้กำลังจะข่มเหงร่างกายเธอปรากฏว่ามีร่างของชายคนหนึ่งเข้ามาจากด้านหลังของเขาเขายังไม่รู้ตัวชายคนนั้นก็ถือถังดับเพลิงตีเขาจนล้มลงกับพื้นหลังจากที่ยกเก้าอี้ขึ้นเขาก็ทุบหัวชายชั่วคนนั้นทันทีเพราะมันได้ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นเธอกลัวจนถอยออกไปจากการกระทำที่โหดร้ายของชายคนนี้เพราะความโกรธฮีโร่ไม่หยุดไอ้สารเลวนี้เอาไว้ฝากกดไลค์ และแสดงความคิดเห็นของคุณฉันจะตอบทันทีพระเอกได้บอกกับหญิงสาวว่าหลังจากเสียงกรีดร้องเหมือนหมูที่ถูกเชือดของฆาตกรคนนี้พระเอกได้ตัดเอ็นขาของเขาทันทีเพียงเพื่อช่วยหญิงสาวแล้วการกระทำของเขาไม่เกินไปหน่อยหรอแต่ถ้าได้รู้สิ่งที่ไอ้สารเลวนี้ได้ก่อไว้เชื่อฉันเถอะคุณอาจจะลงมือมากกว่านี้นักฆ่าคนนี้ชื่อคอยองชุนงานอดิเรกในแต่ละวันของเขาคือการขับรถบัสคันนี้เพื่อหลอกล่อผู้หญิงที่อยู่ตามลำพังข้างถนนหลังจากนั้นก็หลอกล่อให้ขึ้นรถแล้วตีให้สลบแล้วนำกลับมาเพื่อกำจัดซากเมื่อไม่กี่วันก่อนคู่หมั้นของพระเอกชื่อจูยุนเธอโชคร้ายกลายเป็นเหยื่อของฆาตกรและถูกเขาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมก่อนที่คอยองชุนจะพาเธอกลับไปที่ที่เขาอาศัยอยู่จูยุนขอร้องไห้เขาอย่าฆ่าเธอเพราะเธอเพิ่งรู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์และเธอยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคู่หมั้นของเธอคือซูฮยอนแต่ฆาตกรกลับไม่สนใจเขายังคงฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมและหั่นร่างของเธอไม่นานหลังจากนั้นร่างของจูยุนก็ถูกค้นพบในแม่น้ำซูฮยอนทำงานที่หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานผ่านวิทยากรแต่เขาก็ได้รับอนุญาตให้ดูผ่านผ่านเพียงเท่านั้นแต่ซูฮยอนรู้ว่านั่นเป็นคู่หมั้นของตัวเองเขารู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นคนที่รักถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมกลายเป็นความโกรธเอเค้นอย่างรวดเร็วและทำให้เขาทนไม่ได้อีกต่อไปซูฮยอนตัดสินใจที่จะทำให้ฆาตกรเจ็บปวดมากกว่าซูยุนเป็นแสนเท่าภายใต้ความช่วยเหลือจากพ่อของเขาที่เป็นอดีตตำรวจด้านอาชญากรซูฮยอนพบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยสี่คนที่เคยก่ออาชญากรรมแบบเดียวกันหลังจากนั้นก็ใช้วิธีที่โหดเหี้ยมที่สุดในการกำจัดพวกมันทีละคนคนแรกไม่ใช่คนที่สองก็ไม่ใช่กระทั่งถึงบุคคลที่สามคอยองชุนซูฮยอนตามหาที่ที่เขาอยู่อาศัยและพบกับสิ่งแปลกๆในกล่องที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงมีกระเป๋าของผู้หญิงมากมาย แล้วยังมีเสื้อชั้นในที่เขาเก็บไว้กลิ่นเลือดนั้นทำให้คนอื่นตื่นกลัวประตูนั้นได้ดึงดูดความสนใจของซูฮยอนในทันทีเขาเดินประตูเข้าไปในห้องลับนี่เป็นห้องที่ฆาตกรใช้ฆ่าหันศพในขณะเดียวกันซูฮยอนพบแหวนเพชรติดอยู่ในท่อระบายน้ำเขาหยิบมันขึ้นมานั่นเป็นแหวนที่เขามอบให้ซูยุนตอนนี้ซูฮยอนมั่นใจแล้วว่าซูยุนถูกฆ่าโดยฆาตกรคอยองชุนแล้วฆาตกรอยู่ที่ไหนปรากฏว่าเขากำลังจับผู้หญิงอีกคนกำลังจะลากไปดมข้างบ้านเพื่อทำเรื่องที่เลวทรามเมื่อได้ยินเสียงดังซูฮยอนได้เดินเข้าไปเขาพบว่าใครบางคนกำลังเข้ามาคอยองชุนจึงหยิบเขาขึ้นมาอย่างระมัดระวังเมื่อเห็นฆาตกรที่ฆ่าภรรยาของเขาดวงตาของซูฮยอนเต็มไปด้วยความอาฆาตไม่พูดอะไรมากทั้งสองเริ่มต่อสู้กัน แต่แน่นอนว่าเป็นสมาชิกของทีมอาชญากรรมล้วนได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีซูฮยอนมีพลังการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเขาเอาชนะฆาตกรได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็หยิบถุงพลาสติกมาพันรอบหน้าของเขาแล้วกอดเขาไว้แน่นจากด้านหลังแอบไม่ว่าฆาตกรจะดิ้นรนมากแค่ไหนก็หนีไม่พ้นจนกระทั่งเขาหยุดเคลื่อนไหวซูฮยอนหยิบก้อนหินข้างๆขึ้นมาทันทีตัดสินใจที่จะตีครั้งสุดท้ายเพื่อฆ่าฆาตกรแต่ทันใดนั้นเขาก็หยุดแล้ววางหินลงแล้วถอดถุงพลาสติกแล้วเทกาวเข้าปากฆาตกร หลังจากนั้นก็นำเอเคนไว้บนหินแล้วกระทืบจนเอเคนหักท้ายที่สุดแล้วซูฮยอนต้องการจะทำอะไรไม่นานหลังจากนั้นคอยองชุนก็ฟื้นตื่นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองยังไม่ตายนอกจากนี้ยังมีเงินให้เขาไปรักษาอาการบาดเจ็บตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่าซูฮยอนกำลังจะทำอะไรในคืนนั้นเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเมืองแต่เมื่อเขากำลังจะกลับเขากลับมีความคิดที่ชั่วร้ายเมื่อเห็นพยาบาลคนสวยเขาตั้งใจจะข่มขืนเธอในขณะนั้นซูฮยอนได้ปรากฏตัวอีกครั้งและตีเขาจนล้มลงกับพื้นจากนั้นก็กัดแอนที่ขาของเขาแต่น่าแปลกทำไมซูฮยอนถึงรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ปรากฏว่าครั้งก่อนหลังจากที่เขาทำร้ายฆาตกรจนสลบไปกาวที่เขาเทลงในปากของฆาตกรคืออุปกรณ์นำทางสามารถตรวจสอบตำแหน่งที่ได้ยินเสียงพูดของฆาตกรได้นั่นเป็นเหตุผลที่ซูฮยอนทำร้ายเขาแต่ไม่ได้ฆ่าเขาเป็นเพราะเขาอยากให้ฆาตกรทรมานและอยากให้ฆาตกรผ่านความเจ็บปวดมากกว่าภรรยาเขาเป็นแสนเท่าตอนนี้เพราะการแก้แค้นจึงทำให้ซูฮยอนกลายเป็นปีศาจคอยองชุนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ในขณะที่ซูฮยอนกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานอยู่นั้นคอยองชุนแกล้งทำเป็นอยู่ในอาการโคม่าและแอบได้ยินว่าในร่างกายของเขามีเครื่องติดตามและซูฮยอนเป็นคู่หมั้นของหญิงสาวที่เขาฆ่า ฆาตกรจึงรู้ว่ากาวนั้นบอกให้เขารู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของซูยุนในขณะเดียวกันนั้นยังข่มขู่เขาและตามฆ่าทั้งครอบครัวของซูยุนหลังจากนั้นก็สารภาพว่าคอยองชุนได้เข้าไปในห้องน้ำจากนั้นก็กินยาเพื่อคลายเครื่องติดตามออกมาต่อมาเขาก็ตีคนขับเอเอทอดกอซี่สลบไปแล้วเอาเครื่องติดตามใส่เข้าไปในปากของชายคนนั้นในที่สุดเขาก็ขึ้นรถแล้วออกไปทันทีในขณะเดียวกันซูฮยอนได้ตามหลังเข้าไปแต่น่าเสียดายที่เขามาช้าและแค่ก้าวเดียวฆาตกรได้ขับรถสวนทางกับเขาเพราะมาช้าหลังจากที่รู้ว่าตนเองถูกหลอกซูฮยอนมั่นใจว่าฆาตกรจะต้องล้างแค้นกับครอบครัวของภรรยาเขาเองแน่นอนเขารีบโทรหาพ่อตาและขับรถไปที่นั่นแต่ตอนนี้คอยองชุนปลอมตัวเป็นคนส่งของและมาถึงประตูบ้านของพ่อตาในที่สุดพ่อตาก็ถูกฆาตกรฆ่าตายผ่านไปสักพักซูฮยอนได้ตามไปถึงเมื่อเห็นพ่อที่นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นในใจของเขาเอาแต่โทษว่าเป็นความผิดของตนเองและฆาตกรจงใจให้ซูฮยอนจับตัวเขาเขายืนโบกมีดที่เปื้อนเลือดใส่ตำรวจ แต่ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงซูฮยอนพุ่งชนท้ายรถ แล้วรีบขับไปทางฆาตกรคอยองชุนแล้วโยนเขาลงในท้ายรถก่อนที่ตำรวจจะมาจับกุมตัวเขาจากนั้นก็เหยียบคันเร่งแล้วหายไปในพริบตาซูฮยอนนำฆาตกรไปที่ห้องลับของฆาตกรเขาต้องการที่จะจัดการกับคอยองชุนที่นี่เขาถามฆาตกรว่าตอนนี้รู้สึกกลัวหรือยังรู้ว่าผิดหรือยังแต่คอยองชุนก็เป็นเหมือนปีศาจที่ไม่รู้ความเจ็บปวดเขาบอกให้ซูฮยอนรีบลงมือในสายตาของเขาไม่มีความสำนึกผิดใดๆเลยซูฮยอนรู้ว่าตัวเองแพ้ตั้งแต่ที่ซูยุนถูกฆ่าตายเขาก็แพ้แล้วแต่อยากให้มารร้ายตัวนี้ต้องทนทุกข์ทรมานและก่อนที่เขาจะตายอยากให้เขาได้ลิ้มรสของความเจ็บปวดอย่างเอเซนสาหัสเขาแขวนมีดกิโยตินที่ฆาตกรเคยใช้ฆ่าคนอื่นแล้วมัดเชือกไว้ด้านหลังประตูจากนั้นก็บังคับให้กับเชือกหลังจากนั้นก็ทิ้งเครื่องติดตามไว้แล้วจากไปไม่นานหลังจากนั้นพ่อแม่และลูกชายของคอยองชุนก็มาเยี่ยมเขาคอยองชุนรู้ว่าเมื่อประตูถูกเปิดออกหัวของเขาจะหลุดออกจากคอทันทีเพราะเขากำลังกับเชือกไว้จึงไม่กล้าปล่อยปากยังคงร้องลั่นบอกคนข้างนอกว่าอย่าเปิดประตูแต่พ่อแม่ของเขากลับไม่ได้ยินและคิดว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายสุดท้ายพวกเขาก็เปิดประตูออกเสียงมีดที่เอเหลมคมถูกตัดลงฆาตกรเสียชีวิตด้วยมือของตัวเองแต่ตอนนี้หลังจากที่ได้ยินทั้งหมดแล้วและรู้ว่าตัวเองได้เอเกเอเคนให้ซูยุนได้สำเร็จในที่สุดซูฮยอนก็ร้องไห้ออกมา
随着一声刀锋坠